ตอนนี้เราอยู่กันที่ผาชูธงครับ สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย เมตร ซึ่งในอดีตภูหินร่องกล้าเป็นสมรภูมิรบอันสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ซึ่งในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะเดือนมีนาถึงพฤษภาคม ที่มีดอกกุหลาบขาวบาน ทำให้มีนักท่องเที่ยวมากมายขึ้นมาเยี่ยมชมในสถานที่แห่งนี้ วันนี้เราจะพาไปชมกันครับ ดอกกุหลาบขาวเป็นพืชที่อยู่อาศัยในพื้นที่ความสูง หนึ่งพัน เมตรจากระดับน้ำทะเล ขึ้นตามลานหิน ร่องหินและหน้าผา กระจายพันธุ์ในอินเดีย ลาว เวียดนาม จีน และไทย ซึ่งภูหินร่องกล้าพบมากสุดในประเทศ บริเวณลานหินปุ่ม ลานหินแตก สหายมีนาแซ่วา อดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ชาวม้งเล่าว่า ก่อนที่จะมีการรบดอกกุหลาบขาวมีมาก แต่ต่อมาได้รับผลกระทบจากสงคราม ทำให้หายไปบางส่วน และหลังจากทุกอย่างสงบลง ดอกกุหลาบขาวก็เริ่มฟื้นตัวใหม่อีกครั้ง
ปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวมาก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ไม่มีการทำลายเพราะว่าดอนไฟป่าไหม้ไปอะไรแต่มันก็ยังมีเยอะนะครับยังเหลือเยอะด้านด้านด้านในในป่าดงบิดก็ยังมีเป็นทุ่งอย่างนี้มันก็มีต้นกุหลาบอยู่
ความขัดแย้งทางการเมืองทำให้พรรคคอมมิวนิสต์เข้ามาตั้งโรงเรียนการเมืองทหารในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งปัจจุบันยังมีร่องรอยบ้านพัก ความเป็นมาจัดแสดงในพื้นที่อำนาจรัฐ ลานหินปุ่มเป็นที่พักฟื้นของผู้บาดเจ็บจากการรบ ส่วนจุดสูงสุดบริเวณผาชูธงใช้เป็นที่สังเกตการณ์ และเมื่อรบชนะภาครัฐจะขึ้นไปโบกธงค้อนเคียวบริเวณนี้
พอดีรัฐบาลมีนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม หกสิบห้าทับสองห้า ให้ น้ำสาคืนสู่เหย้าแล้วก็ผู้หลงผิดไปด้วยพนาชาติไทยช่วงนั้นเป็นโอกาสที่รัฐบาลพลเอกเป็นให้โอกาสแล้ว ประชาชนเราก็เลยบอกว่าว่าเราวางอาวุธไปมอบตัวไปอยู่กับรัฐบาลดีกว่าที่เราจะต้องเราหลบซ่อมในป่า ต้องต่อสู้ระบาดอย่างนี้ไม่ไหวแล้วก็ประชาชนทุกคนในฐานที่มากก็เลยพร้อมเพรียงบอกว่าเราต้องไปอยู่กับรัฐบาล
แม้วันนี้ภูหินร่องกล้าจะไม่มีการรบเหมือนเช่นอดีต แต่ความรุนแรงในครั้งนั้นทำให้สัตว์ป่าหลายชนิดสูญพันธุ์ไปในเวลาอันรวดเร็ว ขณะที่ธรรมชาติบางส่วนก็ค่อยๆฟื้นตัวจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม
ถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตก็ ให้แวะมาเที่ยวเถอะเพราะว่าวิวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เราคงไม่ได้เจอกันในกรุงเทพหรือแถวๆบ้านเรานะครับ
ประวัติศาสตร์ภูหินร่องกล้าในอดีตแสดงถึงความแตกแยก ซึ่งคนรุ่นใหม่ควรเร่งทำความเข้าใจ และให้และพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าในอนาคต อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าในจังหวัดพิษณุโลก สราวุธดีหมื่นวัยรายงาน